เฮ้ย ยังอยู่ดี เฮ้ยลูกพี่ โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยวะ จาน ตัวเบลเลอร์เลยวะ หนูแพงอ่ะเนี่ย เนี่ย
แสดงว่ามีมันยังเหลือเยอะอยู่
เฮ้ย มาได้ยังไงวะ ของแท้
แม้ออกจากคุกนี่แหละ
เนี่ยมันมีรูอยู่เนี่ย
ถึงว่าทางนู้นจะต้องมีติดบ้างหรอวะ
<laughs> ว้าย แจ๋ว นู่นครับ ทีมงานก็ได้ครับ ตัวใหญ่เหมือนกัน มากันสองคนครับ ดัก ผมดักได้เก้าหลัง ไม่รู้ว่าเขาดักกี่หลัง ตอนนี้ เก็บไปสามหลังในตัวนึงแหละ ไปลุ้นอีก หกหลังครับผม ไป ครับมาลุ้นดูสองหลังให้กัน โอ้ย เฮ้ย ได้ครับหนูท้องขาว นี่ครับ เป็นหนูท้องขาวครับ ตัวที่สอง ครับผม อีกหลังนึงครับ นี่ครับรูขุยมัน ขุยหนูพุก เฮ้ยทำไมมัน เป็นหนูเล็ก อ๋อ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ติดครับหลังนี้ แต่ทางมันเตียนมากเลยแถวนี้ เฮ้ยผมน่าจะตัวนี้แหละ อากาศตอนเช้า นี่อีกสองหลังครับ ดูอันนี้กัน มันลุ้นกัน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอากลับหาย กลับหายครับทุกคน ลากเข้าไปข้าง เฮ้ย มีเสียง เฮ้ยเฮ้ย ติด ตรงไหนอะ ติดยังไงอะ ยังไม่เห็นตัวเลย เฮ้ย อะไร หนูหรืออะไร ใช่ไหม จับหางก่อนแล้วกัน เอาหนูครับ หนูท้องขาว ครับขอจัดการก่อนครับ โอเคผม เดี๋ยวหลุด มาอีกหนึ่งครับเก็บแต้มเพิ่มอีกหนึ่ง นี่อีกหลังหนึ่ง นี่ครับเป็นรอยเก่าเขาดักไว้แล้ว ก็ดักได้ดูมันกัดหญ้าเตะดู เรามาซ้ำรอยเก่าเขา หนูใหญ่ไม่มีมีแต่หนูท้องขาวเลยครับ รุ่นหลังนี้ ใจ ใจ โอ้โห นี่ครับ ที่มีวี่แววที่ให้ดูเมื่อวานทางเตียนๆนั่น เฮ้ยผม หนูใหญ่น่าจะหมดเหลือแต่หนูท้องขาว หมายเด็ดเลยตรงนี้
รอยคนนอนฝันเลยเนี่ย เฮ้ยหงายท้องเปล่า
ลุ้นดิลุ้นดิ
ไอ้เหี้ย เงียบ
ฮะ เงียบปะ
เออไม่ลงแสดงว่าเข้าไปฝั่งนู้น
ติดของผมแล้วมั้งวะ มันติดของผมแล้วมั้ง กระจายสิครับ
ได้ไหม
กระจายสิครับ
ได้
เรียบร้อย
ใหญ่เปล่า
เฮ้ย หลุด ลูกเพ่
หลุด
ลากลงไปแล้วหลุดไปแล้วอ่ะ
หนีบไม่โดนนะนี่มันเนี่ย
หูเลือดดูเลือดดิ ครับ ผลงาน เช้านี้ <coughs> ดักหนูเก้าหลัง กับ ได้มาสามแต้ม ดูหาง เท่านิ้วก้อย เฮ้ยผม